สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะหลายต่อหลายครั้งเลยนะคะ ที่เรามักจะได้ยินข่าวในเรื่องของความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ แต่ส่วนใหญ่เหตุการณ์เหล่านี้ก็มักจะเกิดขึ้นในสถานที่หรือว่าช่วงเวลาที่ซ้ำๆกันค่ะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลของการไม่ใส่ใจในข่าวสาร หรือว่าความไม่ใส่ใจในการที่จะดูแลเรื่องของความปลอดภัยก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ รายการ กู๊ดเดย์ จะมาเติมเสน่ห์ให้กับความปลอดภัยของทุกคนค่ะ ก็อย่างที่พูดกันไว้ในตอนต้นนะคะ คุณผู้ชมว่าทุกวันนี้ความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนั้นมีมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้หญิงอย่างเรานะคะ ก็ยิ่งต้องมีความระมัดระวังป้องกันเอาไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่ต้องเจอกับเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ให้ท่องไว้เสมอเลยค่ะ ว่าปลอดภัยไว้ก่อน
ครับสำหรับผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงก็ต้องเดินทางไปมาหาสู่กันเหมือนคนปกติ แต่ผู้หญิงมีอันตรายรอบด้านนะครับ การใช้บริการ taxi ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าอาจจะมีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามานะครับ ยามใดที่ไม่ปลอดภัยรู้สึกว่าไม่มั่นใจอย่าใช้บริการคันนั้น ครับก่อนขึ้น taxi ก็ต้องดูนะครับว่า taxi คันนั้นน่าไว้ใจหรือไม่ ทะเบียนถูกต้องชัดเจนหรือไม่ มีบัตรผู้ขับขี่หรือไม่นะครับ หน้าตาไว้ใจได้หรือไม่ ถ้าไม่ไว้ใจก็อย่าขึ้นนะครับ เมื่อขึ้นไปแล้วในการเลือกที่นั่ง ผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงต้องนั่งข้างหลังนะครับ ทั้งนี้เพื่อป้องกันการฉุดหรือกระชากตัว และเป็นความสะดวกในการที่จะลงเมื่อเกิดความไม่ปลอดภัย เมื่อรถหยุดหรือใกล้หยุดท่านสามารถลงจากรถได้ทางด้านซ้ายข้างหลัง และถ้าหากระหว่างเดินทางรู้สึกไม่ปลอดภัย ต้องรีบแก้ไขทันที รีบลงจากรถทันทีนะครับ ถ้าลงไม่ได้ต้องใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์ นะครับ การโทรโทรศัพท์นั้นให้โทรไปที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง ท่านอาจจะพูดไปเรื่อยๆ คุยกับ taxi ไปเรื่อยๆ แต่ท่านไม่ต้องไปปิดสายโทรศัพท์นะครับ เปิดสายไปตลอดในการโทร ทางปลายสายถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้คุยกับเรา แต่เขาจะเข้าใจเองว่าเรากำลังตกอยู่ในอันตราย บางครั้งเมื่อเอ่อหมายเลขโทรศัพท์ปรากฏบนจอแล้ว เขาอาจจะติดตามหรือรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน ขณะนี้อยู่ตรงไหนแล้ว เขาจะได้สั่งการให้ตำรวจไปช่วยได้ทัน
ได้ยินอย่างนี้แล้วนะคะ ก็ควรจะปฏิบัติตามค่ะ และสำหรับแฟนรายการของเรานะคะ ถ้าอยากจะดูรายการย้อนหลังก็สามารถเข้ามาดูได้ที่แฟนเพจด้านล่างเลยค่ะ แล้วยิ่งถ้าเข้ามากดไลค์และแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะคะ ก็ยิ่งมีสิทธิ์ได้รับบัตรสมนาคุณอีกด้วยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ